สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อนะครับ อยู่กับช่องน้องเคทนะครับ ผมมื้อนี้ก็พากันอยู่ที่บ้านของน้องเนาะนะครับ พอดีอั่นมื้อนี้เพิ่นมาส่งโซฟานะครับ ผมแล้วก็ของต่างๆนะครับมื้อนี้ก็เลยออกมาเล่นอยู่นี่นะครับ เงียบๆนะครับผม <laughs> เงียบดียามช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ เฮ็ดสวน Channel ก็มานำนะครับ ผมผมชวนเลาออกมาอั่นออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งเรือนบ่อั่นน้องเคทเพิ่นซื้อของมาเพิ่นก็เลยออกมานำนะครับก็พากันออกมาเล่นอยู่นี่ล่ะมันเงียบดีนะครับ
ออกมาเล่นเบิ่งเบิ่งซื้อโซฟาใหม่แต่คือบ่เห็นไปเอิ้นเอาเงินนำยาว่าซั่นดอก แต่ว่าไปเบิ่งเพิ่นมา
ซื้อแล้วบ่มีการบอกเด้อเป็นไรซื้อ
ซื้อก็ซื้อโลดเออบ้านเพิ่นว่าอันคือ
น้องเคทเงินหลายกะด้อ
ต่อไปอยากได้ตู้เย็นได้ล่ะตัว
บ่บอก อันอยากได้ก็ได้ตัวหาเอาตัวละบาท
เอา
มันเป็นสิให้เงินซื้อ
เอายายทวดบ่ซื้อให้บ่
บ่
บ่แล้ว
บ่ประเมินดอกตู้เย็น
ฮะ
บ่ประเมิน
บ่หมื่นดอกแล้ว
บ่พอหมื่นดอก
บ่ประเมินเอามาส่องเบิ่งส่องว่าเพิ่นซื้อของใส่เรือนเพิ่นซื้อหยังแหน่หั้นนะ
อาจจะว่าจะออกโทรทัศน์บ่ซั้น
ก็ซื้อโซฟานี่ล่ะ
ผู้ใดเกาะ
อ้าย
โอ้ย สาส่ำโทรทัศน์สิเอาจอส่ำใดจอส่ำเพดานเลยบ่นี่
โอ้ยอย่าเว้าเด้อเรือนน่ะเมฆอันเรือนอันหลานใหญ่อยู่พุ่นเปิดออกเอาย่าย่าเขาไปนอนออกติว่าซั่นเปิดโทรทัศน์ขึ้นแล้วว่าเต็มห้องอยู่โอ้ยสร้างบ่มาเหยียบกูปิดปิดแม่ว่า
โอ้ ส่ำนี้มันขนาดเท่าใด
มันน่ะใหญ่โพดบ่
ใหญ่
ถามหน่อย
ฮะ
แล้วเนาะออกติดเขา
ส่ำนี้มันขนาดกว่านี้
นอนมันก็มีแต่โซฟาเนาะก็ไปนอนหั่น
ส่ำนี้บ่ สามสิบสี่สิบได้มั้ง
บัดสินอนแล้ววะ
บ่ถึงสี่สิบดอกสามสิบกว่า
นอนซะยาซั่นหนูก็สินอนซั่นไปนอนหั่นว่าเปิดโทรทัศน์ขึ้นสร้างผู้
ซื้อใหม่
มื้อนี้ซื้อมื้อนี้ซื้อหยังเข้าบ้านแหน่เอ้ยซื้อแต่วานแล้วแต่มาส่งมื้อนี้
พ่อแลอยู่
ได้โซฟากับโต๊ะกินข้าวจ้า
สองอย่างสิซื้ออิหยังอีกบัดนี้
ตู้กับข้าว
แล้วนี่คิดอยากได้ตู้เย็น
เอ้าคือว่าสิบ่ซื้อง่ายคือว่าบัดยามมาอยู่จั่งสิซื้อ
เอ้ามันมีน้ำเย็นกินเนาะ
นั่นแหล้ว มันต้องซื้อ
มาแล้วใจจริงเนี่ย
ซื้อเตาแก๊สแล้วก็ซื้อตู้กับข้าว
โอ๊ยเตาแก๊สบ่ทันได้จำเป็นดอก
เอ้าก็ซื้อมาไว้
มันบ่ทันได้มาอยู่ไง
เอ้าก็บ่ทันมาอยู่ก็เอามาตั้งไว้ซื่อก็บ่ใช้มันก็บ่เบิดเดะล่ะ
เออ
แม่นบ่ซั้น
ซื้อให้ติล่ะ
กะกะกะพันกว่าบาท
โอ้
หาสปอนก่อน
ฮะ หลังจากหาอยากก็เฮ็ดกินมันมีกันมีตู้เย็นมีโลแนวกินนั่นน่ะ
ตอนนั้นอิหยังก็ว่าจะติดเหล็กอยู่
หึ
เออคันมีตู้เย็นมีโลแนว
ติดเหล็กดัด
อืม
กินนั่นบ่อึดโลด
กับใส่อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังที่ว่าเป็นมุ้งลวดอะติดข้างใน
แม่นก็มุ้งลวดนั่นล่ะติดเหล็กอะติดใส่ติดมุ้งลวดใส่บ่
ติดเหล็กใส่ข้างนอกแล้วก็ติด
อันนี้อัน
อั่นมุ้งลวดใส่ข้างใน
อันมีแนวกินมันก็มีตู้เย็นนั่น
ยามเปิดหน้าต่างยามเย็นบ่เข้า
อืม
ยายดาวไปบอกหนูอยู่บ่
บอกว่า
บ่วางได้บ่
บอกว่าหยัง
ยายดาวนั่นสั่งหนูบ่
สั่งว่า
เอากันแล้วกลับ
กลับแล้วบ่
เอามาว่าบ่ว่ารุ่นบ่บอกกับมึงบ่
บ่บอกว่าหยังอะนะ
ว่าอั่นหนูเฮ็ดเวียกไปกรุงเทพก่อนเด้อ
แล้วบอกแต่หลายมื้อแล้ว
บ่
มื้อเช้าก็บอกอีกยังว่ามานอนนี่แต่เมื่อคืนเนาะแม่นบ่
ให้นำเอื้อยบ่ล่ะติว่าให้
นี่บ่นอนอยู่นี่บ่คืนนี่
นอนในห้องนี่ล่ะนำกัน
บ่บ้านนี้อั่น
ปวดแขน
บ้านเพิ่นก็สิกลับมาอยู่บ่เพิ่นบอกกับหนูว่า
มาถ้าว่าเดี๋ยวไปเคลียร์งานก่อนแบบว่าเคลียร์งานที่ค้างไว้ไปเฮ็ดสต็อกเฮ็ดหยังซะก่อนจั่งสิมาใหม่
อืม อืม
ไปหั้นก็สิได้ไปฉีดยานำตั่วฉีดวัคซีน
อืม
อันนี้ฉีดยานำหมู่บ่นี่
บ่เอาเด้อ
ฉีดยาให้เซาขี้ดื้อ
อัน
บ่มีดอกยานี่
โอ้เพิ่นเพิ่นสิไปฉีดยาซะก่อนจั่งสิมาบ่
แม่นแต่ว่าอยู่
มาโลดบ่
อั่น หม้องเฮ็ดงานเขาเจ้าให้ฉีดให้นะ
อืมจังว่า
เขานัดมื้อไปฉีดแล้ว
บ่ให้มาพักฟื้นเด้อบ้านว่าซั่นดอก
เขานัดมื้อไปฉีดแล้ว
ว่ากับแม่มัน อืม
กินข้าวไปนี่
ยังบ่ทันกินอยู่
ข้าวบ่กินนะครับผมกินแต่ขนมปัง
อิ่มแล้ว
ฮะ
กินก็เศร้า
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่กินจักแผ่นบ่หั้น
สองมื้อเช้ากินก็มื้อเช้าก็กินไปสอง
โอ้
เอา
มื้อนี้กินข้าวกับเที่ยไปสิอ้วนไปหน้าอยู่ดอกคัน
เออ
เอ้าบ่กินก็อ้วนอยู่เดะล่ะ
เออ
หน้ากลมเข้า
หน้ามนต์ลิขิง
ถ้าอ้วนถ้าอ้วนซ้ำปลารุ่นมันก็ติ
บ่บ่เอาปานนั้น
แต่กี้มันก็จ่อยมันบ่อ้วนเดะปลารุ่นมันก็อ้วนแต่มันจ่อยๆสูงๆมันมันย่างไปแต่เป็นน้อยๆคือซะนี่นี่มันผู้น้อยมันมันผู้เหี่ยวย่างโดเดียเดี๋ยวคือซะนี่อยู่ท่าแท้น้อแม่ว่าบัดหาเป็นสาวขึ้นมาใหญ่ยับขึ้นยับขึ้น
มื้อแลงสินอนนี่ผู้เดียวนี่
ไผ
เครียด
โอ๊ยบ่นอนเด้อ
ย้านผีหลอก
มันบ่มีดอกที่หลอก
ประตูเปิดเองก็ย้านนะลางเที่ย ประตูอั่นเทิงห้องหม้องยายทวดนอนน่ะ เอ้อ ลางมื้อเพิ่นว่าประตูมันเปิดเองเพิ่นย้าน
มันบ้า
เอ้ามันอัดอยู่บัดนี้มันเปิดออกเอาเองแหม
อัดเขาบ่แจกมันเป็น
มันอัดดีอยู่แต่ว่ามันเปิดออก
บ่ประตูมันหนัก มันมันหนักมันก็เอียงไหลเองของมันล่ะเนาะ
เออมันดังเอดเอดเรื่อยอยู่ มันดังเอดมันดังเรื่อยอยู่ตั้งแต่มองหันอามเขาไปอาบน้ำมันแฮงดังเกือบดูตัวนั้นมันอยู่ไสอยู่หันอยู่กูนอนกลางเว้นมึงบ่เห็น
บัดนี้ผู้นี้ยังย้านผีหลอกบัดนี้
เอาแม่นอนอยู่กลางเว้นเนาะเขาแต่กี้เขาไปลำแม่นบ่เขาลำไกลเนาะเขาก็ไปแต่เว้นแม่เขาก็บ่มาบ้านแม่ก็นอนหันตื่นขึ้นมาแล้วเฮ็ด
ผู้ใดมา
หึ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนอยู่เดินหัน
เขาบอกเขาจะขี่รถไปซื้อหัวของมา
หลับแต่เช้าหลับมีจริงสินคันหมาบ่เห่าเฮาสิหูเมื่อกลางเว้นก็ได้ลุกขึ้นแล้วบ้านอสมมาตรวจน้ำแม่ใหญ่ข้อยขออัดประตูบ้านให้เจ้าในเด้อว่าซั่นประตูเข้าบ้านนะคันอยู่บ้านข้อยเขามาคั่นคอเจ้าแล้วเด้ว่าซั่นเขาเจ้าว่ามันสั่งบ้านข้อยนั่นมาตีเจ้าแล้วว่าซั่นจักแล้วบ่รู้จักแล้วอยู่นี่อยู่เฉยแล้ววะ
ไม่หยังเด้อ
บ่มีดอกผีหลอกอยู่นี่
เงินซะเงินแม่อีหกนั่นแดงจึ่งครึ่งเว้ยว้ายแม่แม่เขียวว่าสร้างแม่งเถอะแม่บ่เห็นตาแม่ก็สิขายหน้ามาเฮ็ดศพมันมาซะมันก็ตายอีหลีล่ะนะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แฟนคลับเบิ่งยายทวดนำก่อน
ของนอนเขามาให้เจ้าเบิ่ง
นี่เบิ่งได้คือเก่า
โอ้ยเว้ากันแล้วเบิ่งแล้วมื้อเช้านี้
คือก้มหน้าไว้
ปุ่มแต่เนาะสิดำแดก็กองดำ
ตอนนั้นยายทวดนั่งอั่นโซฟาใหม่เบิ่งไหมครับ
นั่งแล้วก็ดีอยู่ดีอยู่ดอกซื้อได้ก็ดีบ่เอาเงินนำยาขอบคุณ
ขอบคุณอิหยัง
ขอบที่บ่เอาเงินนำ
ขอบคุณบ่เอาเงินนำติ
ขอบคุณบ่เอาเงินนำแหล้วเนาะอืมซื้อได้ก็ดีกันบัดนี้หาซื้อโลดซื้อเอาเองโลด
อยากซื้อหยังซื้อโลดติบัดนี้
นั่นก็ซื้อเตาแก๊สแล้วก็ซื้อตู้เย็นน่ะพอแล้ว
โอ้ยหาสปอนเพื่อน
สปอนเซอร์อยู่ไส
เสียวขาวอยู่ดิ
อยู่ไส ยายทวดบ่เสียขาวยายทวดก็เสียขาวเดะ
อันมันอันนี้ตัว มันมีไว้แล้วมันก็ดีหาลางเทื่อก็มานอนลางคืนก็สิ
ก็ซื้อไว้โลดซื้อไว้ยาม
ลางคืนก็สิมานอนอยู่เด้ออยู่ไปก่อนนั่นล่ะลางคืนก็สิมานอน เมื่อใดลูกมันบ่มานอนนำอีนานิตะอยู่ในบ้านก็คันบ่ได้เฮ็ดหยังบ่มีการมีงานก็ไปนอนเรือนจะข้าวคืนกันเด้อสู
ออกออกมานอนเล่นอยู่นี่นะ
เออก็สิเว้าเขาอยู่ล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> มันเว้าดอกอืมเว้าดอกยายโลด
มื้อแลงนอนนี่นะมื้อแลงไหม
อืมบ่ได้นอนบ่นอนต้องเว้าเขาซะก่อนบ่เว้าบ่ได้เดะต้องเว้าเขาก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสินำหาติ
บ่
เดี๋ยวเพิ่นสิว่ายายทวดไปไส
อืมต้องเว้าเขาก่อนมันคือจั่งซั้นมื้อคืนมื้อวิก็เขาไปเล่นนำแม่ในเรือนพาลูกไปเล่นอยู่พู้นเรือนหลังใหญ่ทางตอดซั่นลูกเพิ่นตัวแดงเอาโลดแต่ตัวตะแกเงินเจ้าอั่นอันลูกอีเบ็ดจะโอ้ยกูก็บ่ปึกดอกสูนี่เด้แนวใส่แม่เอาอันนั้นไปใส่
อืม
แกะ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 แล้วมื้อเช้านี้
ปวดแขนไปนั่งข้างบนบ่
มันไปก็นั่งโลดเว้าสิได้ยินบ่จ๊ะ
อิหยังเอาคือสิถ่ายไกลแท้หน้าแห้งเดี๋ยวมองๆเนาะแป้งก็บ่ทาทาแป้งบ่เป็นคือผู้อื่น
เอา เว้าลองเบิ่งดูบัดนี้
เอาหยังล่ะ
เอาก็เว้าหยังก็เว้าตัวมีปากอยู่จะไปหัดงอกูคือเก่งแท้
เอาแล้วสิเว้าอิหยังเนาะ
เอาก็เว้า
ถูกยายทวดแกล้งแล้ว
มื้อนี้ก็ซื้ออันโซฟามาก็ว่าไปตัวยายตัวอันยาเพิ่นมาเบิ่งแล้ว
แต่ว่าต้องมันได้ไปคลิปหนึ่งอยู่
เลาเลาถ่ายแล้วบ่
เออให้เอาของมาส่งหากุญแจอ้อมเรือนหากุญแจบ่พ้อกุญแจเรือนอยู่นำตรวจอยู่บ่
โอ้ยนำเบี้ยดาวดอกมึงว่าดอก
อันบ่ดาวอันอันอันที่ว่ามันอยู่นำหนูน่ะ
มึงมึง มึงก็เอาอยู่นำมึงมึงเอาให้เบี้ยดาวอีกบ่แม่นบ่
อืม
อ้ายว่าเคสลงหม้องไว้
บ่คันปกติเขียนบ่ได้ใส่เขียนแต่ไว้ในกระเป๋าโรงเรียนกับกระเป๋าเงินสองหม้องนี่ล่ะไปหาแล้วบ่เห็น น่าจะบ่ลืมเรือนอาเจียวก็น่าจะอยู่เรือนยาย
คือจั่งว่า อั่นมื้อนั้นนำนำเอื้อยดอกหนึ่งเอื้อยอย่าเอานำน้องมาอีหลักว่าให้หนูดาวมันเอาอยู่นี่
บ่ได้เอา
ถามพากันลงหม้องไว้กุญแจแล้วนะครับ
อืม มันเรือนยายก็เรือนอาเจียวนี่ล่ะที่เรียกมาหา
บ้านบ้านยังจักลูกบ่ล่ะมี
หาบ่เห็นก็ปั๊มใหม่
อืม
บ่ล่ะลูกมันเดี๋ยวนี้
ฮะ
มีบ่จักลูกบ่ล่ะ
มีหามีประตู
สิเมื่อไปรอ
เอาปิดคลิปดู
เอาปิดไว้แท้
สิบนาทีพอดี
บ่ได้ฮอดอยู่
ฮอดแล้ว
บ่ได้ฮอด
เอาถ่าก่อนครับ
มีการมาถามก่อน
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเอาขาตั้งกล้องมาตั้งไว้เลย
อันนี้
ครึ่งชั่วโมง อืมจั่งถ่ายคลิปต่อไป
อืม อันของอาของในบ้านมันก็มีดีอยู่เดี๋ยวมันว่าหลานมัน
แต่คือผมว่าหนูซื้อโซฟาเมื่อวานนะ
ฮะ
คือผมว่าซื้อโซฟาเมื่อวานนะ
จักว่าบ่กูมีมันบ่ตาทิพย์บ่
มีตาทิพย์ไอ้ตัวมีตาทิพย์
แต่มันกูบอกให้ฟังตัวเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดบ่
จักเด้
เอ้า
ใหญ่ยังใหญ่ตูไหมทันตู้ออกมาหรือว่าเอาไปไว้ข้างหลังเลย
หันออกมาแล้วเนาะ
ไปซื้ออันเตาแก๊สคันซะว่าป้าอูมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากป้าอูมาเฮ็ดอั่นอาอูมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมันก็มีแก๊สอยู่
มันตู้ทำไม มันขาดแล้วเอาไปเปลี่ยนใหม่
มันก็ดีตั่วมันเสียก็คือเอาล่ะ
เนี่ยครับผม อันคลิปนี้ก็ถ่ายแบบอัปเดตบ้านน้องเคทให้เบิ่งเนาะนะครับผมว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดอิหยังแหน่ซื้ออิหยังเข้าบ้านแหน่อิหยังประมาณนี้นะนะครับ
ซื้อโซฟา
ยังขายอีกหลายอย่างอยู่เด้
ยังขาดอีกหลายอย่างอยู่นะครับผม
นี่สปัน
เน้อคันบ่บอกยาก แต่ว่าคันบอกยากบ่บ่สนับสนุนเดะ
ว่าเห็นไหม
เข้าใจบ่ใช่
ก็จะอยู่
เอาครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนเด้อนะครับผมที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเด้อนะครับสิเป็นคลิปใดเอาคือสิหัว
ว่าเดี๋ยวหัวยิ้มมือซื้อแหม่
อ่ายิ้มก็ยิ้มคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมยายทวดก็นอนแล้วนะครับยายทวดบ๊ายบายให้ผมนะครับ
บ่อยากนอนดอก
ยายทวดบ๊ายบายแล้วนะครับผม
แดดแดดแดดปานนี้นอนบ่ได้ดอกแดด
ร้อน
นอนกัน
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณครับผม
บ๊ายบายค่ะ